ใหญ่ถาม
อ่าสวัสดีครับพ่อพันธุ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยตามหาจนเจอคือกันแล้วเนาะ
ครับผมไปเกี่ยวข้าวครับผม
งวดว่างหันเขาคักเขาแน่ติ
โค้งสุดท้ายก็มาหา
ครับผมเอาแล้วอยู่โอ้ยข่อยไปเกี่ยวข้าวเอาเอ้ยข่อยก็รับโทรศัพท์ไอ้หมู่เจ้าเขาสิจับได้เบอร์โทรศัพท์ผม
บ่พ้อกัน ครับ ครับ
โอ้เกี่ยวข้าวไปยามใดทั้งเจ้าภาพเขาก็เกี่ยวนำหมดล่ะเจ้าผู้เขาจ้างเกี่ยวไปนำไปนำหลานหลานบ่มีหมู่ไปนำหลานผลบ้านเฮาหลุม
เอา
มาว่าโทรศัพท์มาอยู่เจ็ดแปดสายแต่ว่าหมู่เจ้าโทรใส่ผมมันคือความหมายว่าคือว่าโอนไปจังซั่น
ครับ
มันมันมันจะผมได้รับเลยที่
เอาพ่อ
เอิกอากเอิกอากแล้ว
ครับบัดนี้มาเข้าเรื่องของเรางวดเบิ่งหนึ่งเข้าตัวใดครับงวดเบิ่งหนึ่งหั้น
งวดวันนึงเขาสี่หาครับผม
สี่ห้า
ครับ
เข้าครับ
หาผมปล่อยหาสี่สี่หาผมบอกแล้วผมบอกว่า
ครับ
ผมกลับไปพร้อมสี่หาหาสี่
ครับ
ให้เขาเจ้าติดตามว่าผมการนั้นอยู่ทั้งอ่ากรุงเทพทั้งพัทยาทั้งอุบลอุบลที่มาหาผมอยู่
ครับ
เปิดประตูเงินล้าน งวดว่างหัน
อุบลที่ ครับอุบลอุบลที่มาหาผมอยู่
เล่าว่าเปิดประตูเงินล้าน
อ๋อ เปิดประตูเงินล้านเนาะงวดเบิ่ง
แม่น
ครับ
หนึ่งเนาะบ่ได้ย่างเลย
บ่มือนี้ผมกับเข็ดของผม
งวดนี้มีคำท้าบ่ครับงวดนี้
ผมว่า ผมท่าคือเก่า
ครับ
ผมก็ย่างจากหมู่บ้านผมออกอยู่แล้วโอปอเนาะ
ครับ
ผมว่าผมบ่ได้ย่างจากอำเภอหนองหานไปฮอดเมืองเลย
งวดนี้
ครับให้ว่ามาให้หกว่ามา
สิย่าง ถ้าหกบ่มา
หกนี่หกหกนี่ซื้อผมยังหน่อยอยู่สามล้านเปอร์เซ็นต์แบบเพื่อหานะครับผม
หกเนี่ย
ครับ
โอ้ย
เอาไปก๋วยเตี๋ยวสั่งกินเลยหกเนี่ยมาเล่นกันก็ได้มือเรียกออกอ่ะ
ครับ เล่นกันก็ได้ติครับ
โอ้เออกินเล่นก็ได้พละห้าร้อยนี่กินก๋วยเตี๋ยวสินี่
โอ้ ย ท้าเลยเนาะ
เออเอาไปเลยไปหมองไหนเนี่ยเปิดนั่นเลยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยเมื่อเกินไม่สามสี่สิบรู้เลยทันที
ครับ ถ้ามีมีหก
บอกไปพร้อมว่าหกข้างบนล่างบ่มี
หกอยู่ข้างบนล่างบ่มา
ครับ ครับผม
โอ้ย บอกฮอดหม้องอยู่ตั่วนี้
เออหมอพร้อมหกเนี่ยไม่เกินหลักหน่วยหรือหลักสิบหลักสิบเรื่องหน่วยแค่นั้นสองตัวหลักร้อยบ่มา
หลักร้อยบ่มา
บ่มาหมอปัดนั่นล่ะ
โอ้ย มื้อนี้คือคักแต่ว่าเพิ่น
เอามันจะเข็ดกันนะขนาดพระมาขอน้ำผมนี่สององค์มือนี่สาธุพระศัพท์ผมนี่ทีโอ้ยผมอยู่นั่นยังเอิกอักเอิกอักมาหาผม
ครับ
ผมได้รับมือซ้อนนี่อย่าถึงโอ้ยอย่าถึงหกสิบสายคนละคนเจ้านราธิวาสกาญจนบุรีกรุงเทพกรุงเทพมินบุรี
ครับ
โอ้ยชัยภูมิ
บ่ลงอีกบ่เบอร์โทร
หนองคาย ฮะ
เอาเบอร์โทรลงอีกบ่นั่น
มาเว้าถึง
เอาเอาเอาลงให้เพิ่นเนี่ยครับเอาลงให้เพิ่นเนี่ย
ลงตัว
อืม
ลงให้ลงพิมพ์เฮาเขียนให้
เบอร์โทรอยู่ไสล่ะเอาเอาเขียน เขียนเบอร์โทรใส่ให้เพิ่นแหน่นี่
เบอร์โทรพ่อคำพันธ์อยู่ไสน้ออันเก่าเอามาเขียนแหม่ผู้ใดมีประกาศ
อืม มาเขียนให้ผู้ใดมีปากกากับ อั่น มีฝีมือแหน่ อืม
ฝีมือลงพิมพ์ดี
ลงพิมพ์ไปไสน้อลงพิมพ์นี่เนาะ
ห้าม
อืม
ปากกามาเขียนเบอร์โทรพ่อคำพันธ์ให้แหน่
พูดถึงประวัติของพ่อคำพันธ์นี่ ที่ผ่านมานี่ถูกมาแล้วจักงวดครับ
อันนี้ตอนผมบอกสาธุเนาะคุณพระคุณเจ้าผมเฮ็ดพระอยู่พุ่นกรุงเทพพุ่นเฮ็ดพระกราบไหว้ในทั่วประเทศไทยเลยพระ
ครับ
องค์น้อยองค์ใหญ่พระกราบด้วยบทในสิมนี่ปิดทองพ่นทอง
ครับ
ตะกี้ผมถือมาสิบกว่างวดอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ครับผม
สิบกว่างวดเลย
ครับแต่
พ่อเบอร์ใด เบอร์พ่อ
โอ้ยผมเฮ็ดบ่เป็นเอากดเอารถเอา
อืมเอามากดให้เพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ
เอากดเอาเด้อเอาสุดท้ายมั้งผมอยู่ทางนี้เนี่ยเอาอยู่มึงเป็นทุกที่เอา
อืมเพิ่นเบิ่งเป็นอยู่ดอกมาให้เพิ่
มา
เอา
นโลดเออ
โทรเข้าของแก
กดเอายกกดเอา
เอาให้เพิ่นเออ
เจ้าไปให้เขาโตนะกดแล้วก็
อืมให้เราเว้าเรื่อง
เอาเว้าเรื่องราวเป็น
อืม บาดนี้งวดนี้เรา
งวดนี้
เด่นหกแม่นบ่พ่อคำพันธ์
ครับผมครับผม
ได้จับคู่ไว้ไปครับ
จับเรียบร้อยแล้วครับด้วยหันละ
มีตัวใดแน่น้อจับไว้แล้วครับ
มีหกสองสองหกให้กลับไปพร้อมเนี่ยผมผมบอกให้ให้เมื่อนั้นว่าให้พูดนะเป็นแต่เขาจะรับผมบ่รับหรือจะเอาก็บ่เอาแค่นั้นล่ะ
ครับกลับให้พร้อมเลย
เออ คนผู้นั้นไปซื้อเลขงวดนี้ให้บ่มีหกติดนั่นผู้นั้นบ่ได้เงินเด้อหากันแพงกันที่ต้นซ่าน
คันบ่ฮักบ่บอกกันบ่ครับงวดนี้
ไว้มึงต้นมาผมประมาณเหยียบถึงหกสิบสายผมจะเลยจังน้อยก็เอิกอากอากมาอีกนี่นี่เอา
ครับโอ้ย บาดนี้
โอ้ผมจะมาโอ้ยเมียเนี่ยมันมันมันนั่น
อย่าฟ้าวเมื่อย เพราะว่าอันนี้เปิดประตูเงินล้านแล้วเด้บาดนี้
ครับ ครับผม
เอาพ่อคำพันธ์ว่าเปิดประตูเงินล้านแล้วเด้
งวดนี้เนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
งวดนี้มีแต่รับกับรับ มีมีจักชุดพ่อคำพันธ์งวดนี้
โอ้เสร็จ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เสร็จแล้วอยู่นั่นอยู่นั่นน้ำเล่าแล้วผมก็
จำบ่ได้แม่นบ่ครับ
มันจำอะไรมันลืมปล่อยมันแล้ว
เอาแต่ตัวเด่นๆมันนี่ล่ะสามตัวมีตัวใดนะครับ
เออเดี๋ยวผมจะให้ละย้อนละย้อนเพิ่นอะไรเดี๋ยวเราออกมาเด้อนั่นละย้อนละ
ครับ สิให้อ่านให้ฟังก่อนนะครับ
นั่นละ
อืม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อเราจำบ่ได้เดี๋ยว
ศูนย์แปดสองแปด
บอกมาเลย
แปดแปดศูนย์
แปด
ให้เราจำ
แปดศูนย์
หนึ่งสอง
เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งครับ
จดไว้แล้วเพิ่นจดไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิโชว์ตัวเลขให้
หนึ่ง สอง
แปดศูนย์
เบิ่งเนาะ
แปด
รอสัก
ให้มันมีเงิน
แต่ว่า
ศูนย์
ที่วิ่งมื้อนึงวิ่งอีหลีน่ะวิ่งมองหันห้าพันมองห้าพันวิ่งหก
ตัวตัวใดวิ่งตัวใด วิ่งหกตัวเดียวนี่
อืมหกหกกับเก้าหันขึ้นหันลง
วิ่งหมื่นได้
ได้ได้สามหมื่นหมดแล้วกรุงเทพอ่ะ
ได้สามหมื่นโอ้ยบาทนี้
เล่นเอาเลยเห็นบ่
เอา
โอ้ยวิ่งพันก็ได้สามพัน
เว้าแบบนี้เป็นตาใจขึ้นนำแท้ละบาดนี้
โอ้ยมันเป็นบ่เรียนเนี่ยมันมันพูดคนว่าบ่บ่มันมันผมบ่นั่นนี่ผมบอกตรงไปตรงมาผมบ่ได้นั่น
งวดนี้มีตัวพันคูณพันมีตัวหมื่นคูณหมื่นบ่พอพัน
ได้ได้แล้วผมจะเอาให้เอานั่นกันผมมันได้ครับ
รอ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 พี่น้องรอ
รอรอรอแป๊บนึงค่ะท่านผู้ชม
แป๊บเดียวค่ะ
ให้พ่อเราเว้าถามให้เราเว้าให้ฟังว่าตัวใดตัวหมื่นคูณหมื่นเนาะให้เราซี้ให้ฟังนำ
แม่น
งวดที่แล้วนี่หามาสามล้านบ่พ่อ
โอ้ยให้มันวิ่งดิโอ้ยกูอยู่นั่นเสียดายจะได้เงินหรือว่าโอ้ยกูมันทุกข์มันยากมาจนที่น้องว่ามึงจนจริงจนไม่จริงจริงไม่จนดอกสักมือนึงแล้วว่ะ
อืม
สี ห้าสองบ่พอมาที่แล้ว
ปล่อยปล่อยสี่ห้าสองนะ
ศูนย์แปดสองแปดแปดศูนย์
เลขวิ่งเนี่ยหามาสามล้าน
น่าจะชัดเจน
โอ้ยหนีบ่ออกเจ้าก็จะ
เปอร์เซ็นต์เนาะ
เออนั่นล่ะ
ได้ยินเลยที่
ค่ะ งวดนี้อันอีหยังเกาะมาอันสามล้านคือเก่านี่
หก
ตัวใดก็พ่อ
หก
มาจากล้านพ่อ
สามล้านเปอร์เซ็นต์
หกมาสามล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ครับผม
อืม
ขออนุญาตเด้อพี่น้องทุกคนนี่ล่ะ
เอ็นทั้งเทิงมันไปเอ็นทั้งเทิงไปจังน้อยเอ้ยนั่นล่ะพ่อเอาลงจะบังนาพ่อจ้ะ
เออ
อืมโอเคโอเคครับเอาตัวใดก็ตัวหมื่นคูณหมื่นพ่อพัน พันคูณพันตัวใดครับ
เอาเข้าไปเบิ่งก็ได้
บอกพี่น้องเพิ่นโลดครับตัวใด
เลข เลขเลขเลขตัวนี้เนาะ มีหกสอง กับเก้าสองนี่โตโตหกสองนี่เหรียญหมื่นให้สมบัติคูณเนาะ
ครับ
หมื่นคูณหมื่น
แต่ว่าเก้าสองเหรียญพันซะ
เก้าสองเหรียญพันแต่หกสองเหรียญเป็นหมื่นถาม
ครับผมครับผม
แล้วแต่ผู้มีกำลังเนาะพร้อมพันเนาะ
เล่นไว้แต่ว่าพวกเจ้ามีนั่นกล้ามันนั่นก็เจ้าใจว่า
อืม
เล่นกับผมนี่เตรียมว่ามีพลาด
บ่มีพลาดเด้อพี่น้อง ไม่ว่าตัวเน้นตัวนักตัวมักตัวชอบของพร้อมพันคือหกสองมันบ่ครับเด่นที่สุด
พ่อ
ครับผม
อืมเอาวางลงไปก่อน
พ่อ
ก็ว่าเอาสามตัวเล่น
ครับอืม
จับเนื่องแบบ
เนี่ยบัดอย่าลืมเด้อว่าเราถึงสามตัวเด้อ สามตัวถึงเทิงเด้อ
อืม
เออ
สามตัวทั้งเทิงตัวใดพ่อพัน
เก้าศูนย์สี่ครับผม
เก้าศูนย์สี่นี่
ไปกลับไปกลับมานำเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวความหมายผมบอกว่าท่านเข้าใจตัว
ตัวนี้นี่ทุ่มมัดมีเห็นบ่ครับ
ห้วยแม่นเดี๋ยวนี้ที่ห้วย ว่าเดี๋ยวนี้ ผมผมจะไปเมืองอุดรไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่หมดแล้ว
ตัวใดก็พ่อ
มันเป็นโยงเทียบซื้อสิบใบเลยเนี่ยสิบใบสิบห้าใบเลยนะบ่เกินสอง
พ่อ
ซื้อ
พันกว่า
ซื้อตัวใดพ่อสิบใบ
ตัว ตัวใดสิบใบน่ะ
อืมเอาแม่นก่อนพ่ออืมอ่านให้ฟังนี่
หกสอง
อ่าน
หกสองกับกับศูนย์สี่
ตัวนี้บ่สิซื้อสิบใบ
ครับผม สิบห้าใบกากากาบ่มีว่ากาซื้อได้ อยู่กับเพื่อนอยู่กรุงเทพอยู่โคราชขอนแก่นอยู่อุดรซื้อเลยสิบใบถึงสิบห้าใบ
หมายความว่า
หกสองนี่
หกสองกับศูนย์สี่เนี่ย
หกสองศูนย์สี่นี่คันเห็นสิบสิเอาสิบเห็นสิบห้าสิเอาสิบห้า
ครับผม
เห็นเท่าใดเอาเบิดติ
ครับ
เหมาหมดแผงบ่
ว้าเอาอยู่เนี่ยละสุดเล็กสุดนี่
ค่ะ
อืม
สุดนี่
เอาเอาให้เพิ่นเบิ่ง
เอา
เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
สิบห้าใบก็ได้ก็สิบล้าน สิบใบหกสิบล้าน
เอาชุดนี้ทุ่มหมดมีเด้อพี่น้อง
ที่แดงๆอยู่เทิงๆเป็นเบอร์โทรของพ่อคำพันธ์เด้อพี่น้อง
แลนหกพี่น้องเก้าศูนย์สี่กับหกสองบ่พ่อ
แล่นหก
ครับผม
พ่อพี่น้องเห็นบ่ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง
เอาชัดเจนเนาะ
อันเนื่องจั่งซี้แหมพ่อ
ทุ่มหมดนี่
จ้า
เอาชัดเจนนะครับ พ่อไปพี่น้อง
พ่อหันมาทางนี้จักหน้อย
เอา
จ้ะ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอเลย
ตัวนี้นะคันเห็นนี่สิไปซื้อเลยพ่อว่าเนาะพ่อ
ครับผม
ซื้อจักสิบหรือสิบห้าก็พ่อ
ให้มันพ่อให้มันยังแท้ให้พ่อสุดหาสุดหาใบก็หาใบสุดสุดสิบใบก็เอาสิบใบ
ค่ะ มันจักล้านนะฮะ
ไว้สิบใบก็หกสิบ
หกสิบล้าน
อืม
เออสิบห้าใบก็เก้าสิบ
ป๊าดในใจนี่อยากได้จักล้าน
ใจในที่ครั้งแรกคือว่าคือมันขึ้นอยู่กับอ่าคนผู้อาจารย์เพิ่นสั่งว่าครั้งแรกบอกลาเจ้าหลายเด้อหาทุนก่อนเอาครั้งแรกให้ว่าเอาไรตั้งหกล้านไปขึ้นไปหกล้านเอาสิบสองล้านจากสิบสิบสองล้านจนฮอดเจ็ดสิบล้านพอในชีวิตเนี่ย
ค่ะ ในใจพ่อมั่นใจอยากได้เท่าไหร่จักล้าน
ครั้งแรกนี่เอาเอาจักสิบสองล้านสิบสองล้านก่อน
โอ้เอาสิบสองล้านก่อน
เออให้ฮอดเจ็ดสิบล้าน
ค่ะ
พอ
จบแม่นบ่ครับ
เออผมจะเอาเงินตัวนี้ไปทำบุญกุศล
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
เอา
นี่
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับพ่อคำพันธ์ครับขอบคุณครับ
แหละครับผมสาธุเด้อคุณพระนางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เจ้าพุทธเทวดาเอา
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามนี้เนาะโชคๆมันๆกัน
อันนี้คือครูบาอาจารย์บอกไว้
ครับผม
อืม
อันนี้ผมมาผมมามาผมก็ผมอยู่มาครูบาอาจารย์บอกผมบ่ดี
โอ
ครับ
ผม้ เกิดเดือนตุลาคนอยู่นี่มันมีคนเกิดเดือนตุลาคือผมดิผมผมบ่เรียนเบิ่งก็ได้เบิ่งบัตรผมบ่
อืม
ครับครับเอา
เออผมเกิดเดือนตุลา
ผู้ใดอยากมีโชคคือพ่อคำพันธ์นี่มัน
เออเดี๋ยวนี้ที่ก็มันมันเป็นผมท่าเดี๋ยวนี้
ตามพ่อคำพันธ์